ของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ พิกัด 126 ปอนด์ครับ บ้านบึงเพชรบ้านบึงพบกับเซอร์วานอาร์เมนีจากอิหร่าน
พุ่งเข้ามาเลยครับ
โอ้ยปักศอกเลยครับทางด้านของเซอร์วาน
เอาครับ ถ้าเป็นศัพท์กีฬาศัพท์นักมวยก็ต้องเผาหัวมาให้ร้อนฉ่ำร้อนชานะครับ รอไปรอมาไปก่อนเลยครับ ครับเดิน
โอ้โหต้องการแม่นแน่นๆเลยนะครับทางด้านของบ้านบึงครับ ตอนนี้ชวาเฉวียนเวียนไปเวียนมาครับ เซอร์วาน ไปหลุดครับ
บ้านบึงขวาแล้ว จะมาไม้คู่ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งศอก
โอ้โหเวียนกับบ้านกลับหลัง
ครับย่อตัวเตะกวาด
ลูกซ้ายบ้าง แลกกันคนละหมัดซัดก็ดูเหมือนว่าจะรับแล้วค่อยโต้คืนนะครับบ้านบึง
โอ้ยครับนี่เป็นเกมการต่อสู้ครับ
โอ้ย
รูปแบบมวยไทยกันนานแท้
มวย3ยกโอ้โหแต่ว่าตอนนี้เซอร์วานโชว์ก่อนแล้วครับ แข้งซ้ายหมัดซ้าย แหมมวย แบบนี้ครับโอ้โหแข้ง
เซอร์วานก็ค่อนข้างจะคล่องทีเดียวนะครับออกแบบทีๆนะครับ อ่อนครับบ้านบึงขวาเนื้อสองดอกได้ต้องโต้สวน สวยครับ ลูกเก่งน้อย โดนอีกแล้วครับ ดูสิครับ
นี่ครับแข้งขวาเริ่มจะมา
เคียวเกี่ยวข้าวนี่ไม่ได้นะครับผิดกติกาครับโอ้ฮุกซ้ายโดนหน้าฮุกซ้ายโดนหน้าเอาเตะแล้วหน้าไม่กดเอามาแล้วทางซ้ายตัวเองครับเซอร์วาน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ทิ้งขวาครับ
โอ้ย แม่โดน แม่ลุกได้รับต้องดีเลยนะครับบ้านบึง
อย่าไปลองของเด็ดขาดนะครับ ครับแทง
แม่โดนอะไรก็แกว่งนะครับตอนนี้ครับ ทางด้านบ้านบึงครับ เซอร์วานนี่คึกคักขึ้นมาเลย รวบ หลุดครับแม่โดนแล้วครับ ต้องออกแม่นๆชิงเดินเข้าทำก่อนเลยครับเอ้ยล้มลงไปก่อนเล็งกับบ้านบึงอ้าวโอ้โหแข้งขวา2 เม็ด ปักศอกเข้าไป โหนมา โอ้โห
ลูกหนักลูกไหนขวาอีกทีขวาอีกทีนึงเอา
ครับอยู่ที่มุมอยู่ที่หน้าบ้านตัวเองโอ้โห้
โอ ยของเซอร์วาน
จากจึกจักแหม่มีท้าทายครับบอกให้ต่อยมา
จะกระโดดต่อยครับเจาะล่างวางแข้งคืนครับ
โดนเต็มแข้งเลยครับแข้งนี้ นี่ครับชิงเตะก่อนที่เซอร์วานจะออกหมัดนะครับ เข้ามานี่ต้องบอกว่าโอ้โหหน้าแข้งหน้าไปเต็มลำตัว เตะเข้าเต็มหน้าอกครับช็อตนี้ ก่อนจะฮุกซ้ายครับรับแข้งขวาไปก่อนครับ
Red Corner Thailand.